สวัสดีจ้าช่องครัวน้องเนยมื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้าเป็น แกงสายบัวจ้ามื้อนี้มื้อนี้ก็แกงใส่น้ำปลาแดกนัวๆใส่ส้มๆจักหน่อยจ้าเป็นมะขามเปียกบ่มีดแม่ก็สิมีเป็นกระเทียมหอมแดงจ้าพริกแห้งพริกสด
จ้า
แล้วก็เป็นตะไคร้แม่ซอยเรียบร้อยจ้าสิมาตำแม่พวกพวกนี้
จ้า
เป็นผัดเอ้ยแกงสายบัวจ้าเอามาจากวันที่มีดแม่มันเหลือเนาะมันหลาย
จ้า
วันก็ตำใส่หมูยอจ้ามันได้สิมาผัด แม่อันนี้คือ เอ้ยมื้อนี้สิมาแกงมาล่ะ
จ้า เอาใส่เกลือหน่อยหนึ่งนะลูก
มื้อเช้ากินผัดไปแล้วจ้าผัดผัดไปแล้วมื้อเช้า ต่อไปก็สิมาตำพวกตะไคร้พริกแห้งจ้ะบัดที่นี้ พริกแห้งพริกสดใส่เกลือนำจักหน่อย คือสิบอกว่ามื้อเช้าคือผัดไปแล้วจ้ะแซ่บๆได้มีแม่ผัดมันกินง่ายมันหวานเนาะ
จ้า แม่น
คนเราบ่เคยกินว่าซั่นมีแม่ บัว
มันก็กินดิบได้เนาะจ้ะ สิว่าจั่งใดรสชาติมัน
มันก็สิจืดหน่อยแหล้วเป็นจั่งซี้
มันก็
แต่ว่าผัดมันสิหวาน
อืม กรอบกรอบ
อืม เป็นเมนูอีสานอีหลีจ้าเมนูนี้หากินได้นำหนองนำสาเนาะแม่เนาะแปลก
แม่น
เพิ่นว่าแม่ลงไปงมเอาแม่เย็ดเพิ่น
ลงไปดกเอา
ดกเอาติรากมันสูงจ้า อืมบัวดีแม่ยิดแม่กินได้ทั้งฝักกินได้ทั้งรากมันเลยเนาะ
จ้า
เดี๋ยวแต่ดอกมันได้ซื้อกับใบ จ้าต่อไปก็ใส่หอมแดงกระเทียมตะไคร้จักหน่อยบ่มีแม่เหลือ
ใส่ไปเลย จ้ะ มันมาเป็นชุดจ้ะ <laughs> พริกแห้งหอมแดงกระเทียม
อืม ตำเลยบัดนี้มันแหลกๆก็บ่มีแม่
จ้ะ ก็พอหยาบหยาบนั่นล่ะลูก
ผักอีตู่มื้อนี้ก็งามงามจ้าผักกินกับซื้อว่าเก็บเอาแม่นี่
ซื้อเอาจ้ะ แต่ว่าซุมนำบ้านเราเดะลูก
อืมงามเนาะฝนตกใส่
มันเจ้ามันงามมันเจ้าเด็ดมาขาย
ผู้นี้ใจให้กินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายนำกันเลยมื้อนี้ฝนก็เพิ่งเซาตกแล้วจ้า ตกช่วงใดแม่ช่วงเที่ยงเนาะ
มันตกอยู่เรื่อยจ้ะ ฮอดแต่เช้าเดะนี่เบิ่งถ่ายไปเบิ่งแหน่
ก็เลยเพิ่งทายเปียกๆจ้ะจืดเลย
<laughs> ฝนเพิ่งแต่เช้าตก
อืม พอแล้วมั้งมีแหละว่าแหลกๆได้บ่
หมูจักหน่อยก่อนลูก
โอเค
ทันละแตกอยู่
เอาน้ำข้างหม้อไปทานได้บ่มี
จ้า นี่เด้
ทานไปก่อนสิน้ำไปข้างหม้อไปเลยจ้ามันร้อนๆปรุงจ้าสิปรุงตอนสุดท้ายเลยบัดทีนี้ จ้าตอนนี้น้องเนยก็เอาหม้อไปข้างเรียบร้อยจ้าไปข้างน้ำร้อนเอ้ยไปข้างไฟมันร้อนๆจ้า ก็มาตำใส่กะปิเอาแม่เย็ด
จ้าใส่กะปิจักหน่อยจ้ะ
เนี่ยคือบกพร่องว่าบ่เห็นได้ไงนี่
เอ้า เอาใส่ลงไปละ <laughs> อ๋อ
เห็นแล้วหมายว่าบ่เห็นกะปิบ่ได้แนะนำตอนแรกน่ะ
ใส่กะปิธรรมดาเรานี่ล่ะจ้ะ
เอ้าอีแม่กำลังเสียดึงคืนว่าแม่แม่
<laughs>
โอ้ แซ่บๆจ้าเมนูนี้หอมกะปิพร้อม
ง่ายๆแซ่บๆ
หืมกินกะปิยังบ่เด่นแม่ยิดแม่ยังบ่เด้งเด้อ
บ่แล้วเดะสิได้ใส่น้ำปลาร้าอยู่จ้ะ สิได้ใส่น้ำปลาแดกอีกอยู่
อืม คือปรุงไว้ซั่นน่ะแม่
เอาไปใส่เลยล่ะทีนี้
ใส่หม้อแล้วมีด
แม่น
จ้าก็ไปลงหม้อกันเลยจ้าก็มาข้างหม้อน้องเนยข้างหม้อไว้จ้าแล้วไปก็เอาเครื่องเอาลงเลยเอาเลยมีด
โอ้ย หอมกะปิ หอมเครื่อง
อืม
ตั้งตำให้มันหยาบๆจั่งซี้ล่ะ <laughs> จั่งร้อยลองแรงดี
สีสันเริ่มได้แล้วแม่มันร้อนๆจักหน่อยได้เดือดจักหน่อยบ่แม่จั่งเอาบัวใส่
จ้า มันร้อนจักหน่อยจั่งเอาบัวใส่เลยจ้า
เยอะๆอย่าว่าซั่นเพิ่นว่า
ใส่เลยจ้า
ได้ตามน้องเนยมาแล้วนี่เนี่ยน้องเนยลิ้นพันกับประมาณนี้จ้าเผลอๆหนักกว่าอีแม่
ถ้าหยีอันอันควนเข้าตา
แม่รบกวนเด้อมีแม่มันตามแม่นั่นน่ะ จ้าก็รอมันเดือดบ่มี
จ้า
เมนูก็ง่ายๆจ้าเป็นเฮาบ่ได้ใส่หมูใส่ไก่เนาะแม่เนาะแบบเฮ็ดแต่บัวอีหลีจ้าใส่กะปิก็แซ่บ อีกแบบหนึ่งจ้าง่ายๆจ้าก็รอให้มันเดือดเลย
โอ้ยใส่
จ้าตอนนี้ก็เริ่มได้เดือดแล้วก็ได้ต่อไปก็ใส่เป็นมะขามเปียกจ้าโอ้ยผงชูรสก่อนบ่มีเฮ็ดมะขามเปียกพร้อมจ้าให้แม่เพิ่นถือมา
จ้ารสดีบักขามเปียกนำกันล่ะ รสดีจ้าลงไปแล้ว
ตอนสิฟ้าวนิดนึงจ้า
ฝนมาอีกแล้วจ้าหลายรอบแล้ว
มาอีกแล้วนี่คือรอบที่สามจ้าของมื้อนี้ ตกตั้งแต่แต่เช้าพุ่น
สมๆจักหน่อยนะจ้า
ตั้งแต่เนยตื่นขึ้นมาจ้าโอ้ยบ่แม่นตอนดึกๆพุ่นต่อไปก็ใส่มะขามเปียกจ้า
จ้าเห็นบ่นี่
เห็น
<laughs>
บ่ต้องย้ำควรตอนนี้ควรเข้าหน้าแล้วแล้ว
ใส่ชูรสไปเลยปรุงรสไปเลยเฮา
ถ้าอย่าว่าควรมันตามคนงามเด้แม่เย็ด
เห็นอยู่บ่ลูกนี่
เห็น แสดงว่าเห็นอยู่ ตั้งใจหมอปานนี้เอ้ย
<laughs>
เห็นบ่ปานนี้แหม ควรยังตามคนงามอยู่ คนขี้ร้ายมาตามบ่แม่เย็ด
โอ้ยแม่จะอ้วก
<laughs>
<laughs> อยากป่วนท้อง
โอ้ยงามขึ้นเด้อช่วงนี้
ป่วนท้องคนงาม <laughs> เอา
แต่หมวกเนยยังถ่วงอยู่จ้ะ เอาอีหลีไปพอเนยทำอะไรยังผอมลงมีอยู่
เอาแล้วจ้ะ ใส่ปลาแดกแล้วจ้านี่
จ้าเราไปก็ใส่น้ำปลาแดกเลยหมวกเนยบ่ได้ส้มเอาได้อจ้าหมูส้ม <laughs> อ่ะ
<laughs> สองเด้อจ้าใส่สองทัพพีไปเลย
ใส่อีกเลย
รสดีก็ใส่ไปแล้ว
บ่ไม่เย็ด
จ้าชูรสก็ใส่ไปแล้ว
ก็อีกคลิปนึงคลิปนึงยังก็แม่คนขอมาแม่
ก้อยปลานิลจ้าเดี๋ยวจัดให้จ้า
รอนิดนึงจ้าส่วนมากเพิ่นมาดูดูจ้าแต่
จ้า
เช้าๆพุ่น ป่านนี้ที่ที่เขาที่มีแม่รู้จักบาทก็แม่
จ้า โลละหกสิบห้าล่ะจ้า ถ้าซื้อ
ได้ยิน
ถ้าซื้อมันตลาดบ้านเฮาก็โลละเก้าสิบ
ตั้งเนยใส่ก็ได้ยินจากเสียงนี่ป่านนี้นี่
ใส่เลยจ้าประหยัดเวลาแล้วฝนตกแล้ว
แม่น ใส่บวงได้เต็มเย็ดแม่น้ำเขาบ่ได้ใส่หลายจ้าว่าในบัวมีน้ำเดี๋ยวมันเก็บน้ำเต็มเย็ด
จ้าสูตรก้อยปลานิลแม่บ่คือหมู่ได้แซ่บอยู่เดะ
หาเบิ่งจ้าติดตามจ้าสปอยนิดนึงเต็มมีแม่
จ้าสปอยนิดนึงจ้า ก้อยปลานิลใส่โซดาจ้า <laughs> รับรอง
บ่เอ้าคือสปอยอัน
จ้า สปอยยาวๆจ้า
คักแถวบัดนี้นี่ <laughs>
เนี่ยเด้งดึงแล้วก็นุ่มจ้า <laughs> บ่มาก็อยาก
อีแม่เพิ่นสปอยว่าเพิ่นบอกว่าเนาะนี่ จากก็ร้อยน้ำเดือดร้อนๆจักหน่อยจ้ะบัวมันลงจักหน่อย จักหน่อยมันก็ลงจ้ะ
จ้า น้ำอยู่ในบัวมันก็มีแหน่อยู่แล้ว
ตอนแรกเบิ่งหลายๆบ่แม่นเด้อจ้านี่แต่สุกมาหน่อยๆได้มีดแม่
จ้า สดกินถึงใจเลยจ้านี่
อืม ตำก็แซ่บได้แม่อีแม่ว่าเพิ่นเมนูเมนูบัวนี่คือแซ่บทุกอย่างจ้ะ
จ้า ใครอยากใส่หมูใส่ปลาก็ได้เด้จ้าแต่แม่มักแบบนี้ได้กินจุใจนะ
แกงใส่ปลาก็แซ่บเป็นหนึ่งจ้ะ
จ้า หลาย
ตำก็แซ่บกินดิบก็แซ่บจ้ะเมนูนี้กินมันตำบักหุ่งกินกับ
หลายเที่ยอาจจะใส่ปลา
ได้เบิดจ้ะเมบัวนี่
เดี๋ยวจักหน่อยกันนะเลย กำลังอ่อนลง
แม่จะตำขายบ่คือแม่สายบัวนี่
บ่ค่อยเห็นไผตำขายจ้ะอยู่บ้านนอก
บ่แม่นว่าอั่นนายเจ้าบ่ตำขายแม่อาจสิบ่มีบัวตำนำเนาะ
อยู่ในเมือง <laughs> เห็นเขาเจ้ามาขายอยู่เด้
แต่ว่าสิขายดีอยู่อั่นตำสายบัวกุ้งสดจ้า
หน้าคน
มันแนวคนบ่ค่อยเฮ็ดเนาะเมนูนี้
แม่น ให้มันอ่อนลงจักหน่อยกันจ้ะ
แซ่บจ้าตำสายบัว แต่รอให้มันลง
ปิดฝาไว้สักครู่
มันสุกแล้วติมีเฮ็ดแม่
จ้า
ปรุงอิหยังเพิ่มอีกบ่มีเฮ็ด
แต่ซิมมันก็จะขาดขาดน้ำปลาเด้อ
จ้าก็ปิดไว้เลยบัดทีนี้ ปิดเลยงับ อ่า เรียบร้อย รอให้มันสุกสักนิดนึงติแม่เฮ็ด
จ้า
จ้าก็บัวตัวนี้คือสุกแล้วจ้าเราปรุงสิกินเลย อีแม่เพิ่นว่าปรุงใส่น้ำปลาจักหน่อยจ้าเพิ่มรส น้ำปลาตาหน่อไม้จากชื่อเตยที่มีเฮ็ดแม่
จ้า
เห็นน้ำ
มัก มะขามเปียกซ้ำนี่ใส่ครึ่งหนึ่งพอดีเด้อจ้าสิพอดีเปรี้ยวพอดีแซ่บสิบบาทจ้าใส่
ซื้อมาแล้วจักบาทบ่แม่ เอาเครื่องนึงติพอดี
ใส่ไปครึ่งหนึ่งแซ่บพอดีหม้อซ้ำนี่
จ้าต่อด้วยผักอีตูเลย ต้องฟ้าวนิดนึงจ้าเพราะว่าตอนนี้ฝนตกแห้งพุ่น
ง่ายอยู่เด้อจ้าแต่ว่านัวนัวแซ่บพร้อม
ไปเบิ่งบรรยากาศจ้า ดีแห้งแต่ว่ามันเป็นครึมๆมืดๆจ้าฝนตก
อย่างสายบัวใส่ฝนลิ้นจ้าสายสายฝนกับสายบัวเลยมื้อนี้
ช่วงหน้าฝนสิดีจ้าบรรยากาศดีแห้งยามใดก็บ่อั่น <laughs> เอาแม่งได้แม่เฮ็ดรอได้นะแม่ยังบ่ร้อนบ่ใจร้อน
จ้า พอดีเลย
จ้าก็ไปกินกันเลยบัดทีนี้
ใส่ตูแบบจังหน่อยก่อน
ไปเบิ่งใกล้ๆจักหน่อย โอ้ย
เออดีคนดูเลย
ควนแหม
เขาเอิ้นอายมันเลยแม่น
อายเอา โอเคแม่เอาขึ้นให้สูงจักหน่อยแหน่
เดี๋ยวให้ผักอีตูมันลง
โอเคจ้าก็ไปกินกันเลยบัดทีนี้
นัวครับ
เบิ่งหน้าตาจักหน่อยจ้าคือได้แม่คือบ่คนให้เบิ่งหน้ามีดแม่ เมื่อกี้ฝนตกแห้งจ้าก็เลย
ตักไว้ ตักไว้บางอย่าง <laughs> ฝนตกเกือบเย็นแล้วพอดีอุ่นๆ
อุ้ยจืดแห้งจ้าด้านหลังจากน้ำด้านหลังได้
โอ้ลืมมาดีแล้วจ้า
มาดีจ้ามากินกันจ้าบัดทีนี้ฟังมึงกล้องเร็ว อ่าตั้งไว้แล้วจ้ากินกันเลยบัดทีนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงตะแคงซะเนาะ
ออกเปรี้ยวพอดีพอดีเลย
กูว่าตั้งกล้องไหม
กินเองก็ได้กินกับข้าวก็ได้จ้าแม่กินกับข้าว
เอาแม่พี่ได้จานหน่อยที่แม่จับกล้องถ่ายปุ๊บฝนนี่เศร้าปั๊บ
ฝนหยุดปุ๊บโอ้ฝนมันแห้งจ้าน้ำยังไหลเลยทั้งหน้าเลย
แมน เลยแม่
ฝนเช้าปุ๊บกินปั๊บ <laughs> แกงบ่ได้ใส่อันเป็นเนื้อก็ยังแซ่บอยู่จ้า
สวัสดีจ้ามากินกันจ้าบัดที่นี่ขั้นตอนกินแล้ว
นัว
เนี่ยก็บอกว่าอีแม่จะจะได้ทายง่ายบ่เนาะว่าซั่นอีแม่ฝนคือตก โว้แล้วก็เพราะสิบนาทีจ้ะ
ตกดูจ้า
ตกเบิดมื้อเนาะบ่ได้สิว่าแฮงก็สิรินนี่ว่าเมื่อกี้แฮงคักจ้ะ
อืม เขาเดียวก็แห้งเขาเดียวก็ค่อย อย่างย่อยๆอยู่
อืม พี่มึงก็
แซ่บ แกงส้มสายบัวก็บ่ได้
ลิ้นยังไม่หูรสชาติแม่ที่มีกัน
อืมน่าแซ่บ
ไปว่าน้ำ
ส่วน ส่วนจักรถสิบ่อิ่มพอดีบ่ลูก
แซ่บจ้ะร่วมเบิด เป็นการแซ่บกะปิเหรอแม่
เนาะหอม
แม่น
ใส่นิดนึง
เพิ่มรสชาติกะปิกับความส้มของมะขามเปียกจ้ะได้พอดี
จ้ะ พอฟังกินเป็นบ่เนาะเมนูนี่แต่ว่าแซ่บแซ่บเลยลูก
อืม
โอ้ยังร้อนอยู่เด้ น่าตักไว้หลังฝนตก
ฮ้อนเลยแม่ เพิ่งเริ่มเย็นแล้วว่างลางตักขึ้นมายังฮ้อนอยู่ บูบางอยากควรจ้ะ
กินทั้งเครื่องเลย
เห็นบ่เนาะควรอาย
ฟังโชว์แล้วบ่ลูก
อืม
หลายคนสิว่ามันบ่แซ่บหรอกบ่มีอิหยังแซ่บก่อนเนาะ เพราะว่าน้ำแกงมันนัว
เลยพ่อหอมผักอีตูแม่หอมแม่นกันพอดี
อืม ลองในเบิ่งแหน่เด้อจ้ะ มะขามแม่ว่าเลยใส่มะขามครึ่งหนึ่ง
ทานจ้ะเมนูนี่ อันผู้ใดมีบัวขายนำตลาดจ้ะซื้อลอง แกงเบิ่งได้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 จ้ะนี่ใครมีไก่ก็ใส่ไก่ใครมักปลาใส่ปลาได้จ้ะ
ใช่เดี๋ยวเบิดซุแนวแต่ว่าแกงแบบนี้แม่มัก
ถ้ามีใส่อีกแบบหนึงจ้ะเอา มันเก็บน้ำบอกแล้วแม่
อืม กินปานน้องฟางเลยวะ
ดีแห้งจ้ะมันเก็บน้ำ
น้องฟางก็กินเก่งเด่น
บัวมันเป็นแนวมันแสบๆเลยมันเนาะ
เนาะ
เมื่อกี้อีแม่กินเฮียใจของเราแบบ
กินดิบกินกับก้อยหอยเนาะ
ระวังเด้อแม่มันร้อนเด้น้ำมันออกจากบัว
อืมอื่นกินกับก้อยปลาพอดีเลย
อืมยังอยู่อะ
เราเลี้ยงก้อยปลาน่ะสุดอยู่ <laughs> ยังอยู่
ยังอยู่บ่
ฟังโซ่เลยยังเนาะ
ตำใส่กินกับก็แซ่บแม่เฮ็ด
แม่น
ตำตำแต่บัวอยู่แล้วก็แซ่บจ้ะมัน
กินกับก้อยหอยถือกันนะลูกยำตุ๊ด
บ่เคยกินใส่แกงหอยเนาะ
ๆหอยปัง มันบ่มีเด้ทางเที่ย
อืม เอา
เรื่องของ
เอามาข้างซ้ายไว้
เดี๋ยวฝนตกอีก
เอาฟ้าๆนะป้าแม่ฝนตกตกแม่รถเต็มหนึงบัดนี้นี่ เอาเอาราคามาก่อนแม่ เดี๋ยวมันสิสมค่ะ
มันอยู่แต่ละคราวสมพอดีพอดีเนาะใส่เครื่องนึง สำหรับหม้อแกงเฮาเด่นเลย
อืม แบบ
มันง่ายดีเลย ฮ้อน
จ้าคลิปนี้พอสมควรจ้าให้มาคลิปนี้เนยก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องครัวน้องเนยจ้าคลิปนี้ก็มักกดไลค์ถูกใจกดแชร์ด้วยจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีจ้าบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะเตรียมเนาะกินกับก้อยปลาไปด้วยจ้า
จ้าบ๊ายบาย